ยูมิรู้ไหมว่ายูมิมีพลังไอเหม็น ฮะ รู้ไหมว่ามีพลังไอเหม็นอะ โอ้ยยูมิเป็นลูกน้อยเหรอคะลูก โอ้ยยูมิเป็นลูกน้อยโอ้ยยูมิเป็นลูกน้อย นี่นี่ นี่ นี่ เออ
โอ้ยถึงจะทำไอ้ทำไม่ฆ่าอ้วก เพราะว่าพลังไอเหม็นของเจ้าแน่เลยข้าจะปล่อยการนี้
อ้าวยูมิไม่สลบเหรอ่ะ ตายยังยูมิตายยัง มิไม่ตายฮะ เฮียยูมิไม่ตายจัดการมัน เออเออเออพอแล้วลูก <laughs> มีเจ็บไหมลูก ไม่เจ็บมีชอบไหม โอ้ชอบอะไรรุนแรง นี่ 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 นี่
พอแล้วเดี๋ยวเจ็บ
ยายรักน้องไหมลูก มาม่าน้องไปทิ้งได้ไหม
จ้า
เอาไปทิ้งได้ไหม
ไม่
ทำไม
ถ้าไม่งั้นหมาม่าจะโดนนี้ฟาด
แน่บาป
ไม่รัก ไม่เอา
ยูมิจ๋ายูมิรักเฮียอ้ายไหม เอาเฮียอ้ายไปทิ้งได้ไหม ทำไมอ่ะ ฮะ มาม่าเอาขอเอาเฮียอ้ายไปทิ้งนะ
ไม่
ก็เฮียอ้ายดื้ออ่ะ ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมคะ ยูมิรักเฮียอ้ายเหรอคะ ฮะ รักเฮียอ้ายไม่ให้เอาไปทิ้งเหรอคะลูก มาม่าเฮียอ้ายไปทิ้งนะ ทำไมอ่ะ หืม อะไรย่านเฮียอ้ายทิม เอาเฮียอ้ายไปทิ้งนะ มาม่าไปทิ้งนะ ทำไมอ่ะ หรอ เฮียมาม่าเอาน้องไปทิ้งนะ มาม่าเอายูมิไปทิ้งนะ ยูมิไปทิ้งไหม เอายูมิไปทิ้ง โอเคนั่นนั่นทิ้งยูมิคนเดียวยูมิบอก มาเอามิไปทิ้งนะ เฮีย เฮียมาม่าเอายูมิไปทิ้งนะ ยูมิไปทิ้งไหม โอเค มาม๊าจะเอายูมิไปทิ้งโอเคไหม โอเคนะ โอเค ยูมิจ๋า มาม่าเอาเฮียอ้ายไปทิ้งนะ
อย่า อย่าอยู่ไม่ทิ้ง
เอายูมิไปทิ้งเหรอคะ เอายูมิไปทิ้งคนเดียวนะ โอเค เฮียมาม่าเอายูมิไปทิ้งก่อน นั่นยูมิอยากไปทิ้งละ ยูมิอยากไปทิ้งใช่ไหม โอเคยูมิอยากให้มาม่าเอายูมิไปทิ้งใช่ไหมคะ ทำไมอ่ะ น่ะ